ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญขันธโชติ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อคราวทำบุญอายุหลวงปู่ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี โดยพระวินัยกิจโกศล อดีตเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตร เป็นผู้จัดสร้างถวาย หลังจากหล่อเป็นพระเสร็จ หลวงปู่บุญได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ในครั้งนั้น พระวินัยกิจโกศล แบ่งเหรียญเจ้าสัวจำนวนหนึ่ง นำกลับไปแจกญาติโยมที่วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพ ส่วนหนึ่งหลวงปู่บุญนำมาแจกที่วัดกลางบางแก้ว จำนวนหนึ่งเหลือบรรจุไว้บนเพดานมณฑปพระพุทธบาทจำลองภายในวัด ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก วัดเปิดกุนำเหรียญหล่อเจ้าสัวออกมาให้บูชา ชาวบ้านทำบุญบูชาเพื่อนำปัจจัยบูรณะวัด การจัดสร้างมีทั้งเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อทองเหลือง ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณ พิมพ์ซุ้มกระจัง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธนั่งขัดสมาธิเพชรบนอาสนะ ฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้วสองเส้น ขนานกันกับกรอบซุ้มหยักเข้าพระเกศองค์แหลม เรียว เกือบจรดเส้นกรอบซุ้ม พระเมารีเป็นตุ่ม ด้านหลังเหรียญเรียบไม่มีอักขระยันต์หรือตัวหนังสือใดๆ แต่มีรอยตะไบที่ตกแต่งเป็นพิมพ์ให้เรียบร้อย บางเหรียญมีรอยเหล็กจาร ทั้งโดยลายมือของหลวงปู่บุญ และลายมือของหลวงปู่เพิ่ม พุทธคุณเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเชื่อกันว่า ผู้ห้อยบูชาเหรียญหลวงปู่บุญ ทำให้ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคน หลวงปู่บุญขันธโชติเกิดเมื่อวันจันทร์ที่สามกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี ศึกษาเล่าเรียนอยู่กับพระประหลัดทองที่วัดกลางบางแก้ว ซึ่งในสมัยนั้นมีชื่อวัดว่าคงคาราม ตำบลปากน้ำ อำเภอนครชัยศรี ครั้นเมื่ออายุ สิบห้า ปี พระประหลัดทองจึงประกอบพิธีบรรพชา และอบรมสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆ แต่ด้วยมีความจำเป็นต้องลาสิกขา เนื่องด้วยความป่วยไข้เบียดเบียน ครั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี อุปสมบทณพัทธสีมา วัดกลางบางแก้ว เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง มีพระประหลัดปาน เจ้าวาดวัดตุ๊กตา เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า ขันธโชติ กล่าวกันว่าอาจารย์ของหลวงปู่บุญมีสองรูปคือ พระประหลัดทองและพระประหลัดปาน มีบทบาทและความสำคัญอย่างมากในการถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆให้จนหมดสิ้น ลำดับงานปกครองปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอธิการปกครองวัดกลางบางแก้ว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ลำดับสมณศักดิ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูมีราชทินนามว่า พระครูอุตรการบดี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพุทธวิถีนายก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญในราชทินนามที่พระพุทธวิถีนายก หลวงปู่บุญมรณภาพต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริอายุรวม แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่